สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ก็วันที่ 21 นะครับ 21 ตุลาคมเตรียมสินค้านะครับ ให้ลูกค้านะครับผมเนี่ยลูกค้าเหมาไม้พยุงไปเกือบหมดร้านเลยนะครับผมเนี่ยลูกค้าสั่งไว้แล้วก็วันนั้นที่ผมรีวิวให้ดูว่าลูกค้าจะซื้ออะไรบ้างนะครับ สรุปคือลูกค้าเหมาทุกชิ้นเลยนะครับ เหมาทุกชิ้นเหมาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมไม้พยุงในร้านนะครับ เหมาหมดเลยนะครับ ผมไม่เหลือไว้ให้ใครซื้อเลยนะครับ ลูกค้าจัดการหมดเลยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ปิดการขายหมดแล้วนะครับ ทุกรุ่นทุกรายการนะครับ ลูกค้าเหมาหมดเลยแล้วก็นี่มีไม้มะค่าไปตัวหนึ่งโซฟา3 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างวันนั้นก็รีวิวไปทีนึงแล้ว เดี๋ยวซ้ำอีกทีนึงนะครับ ซ้ำอีกทีนึง ตัวแรกเลยนะครับ โซฟาไม้พยุงนะครับผมโซฟาไม้พยุงตัวนี้ 36,500 บาทเนี่ยสวยมากนะครับ แก่นล้วนเลยดำปิดปีเลยนะครับผมแก่นล้วนๆเลย นี่ลูกค้าชอบไม้สีประมาณนี้นะ จะดำล้วนหรือจะมีกระพี้ติดนิดนึงลูกค้าก็ชอบขอให้เป็นไม้พยุงนะครับ ลูกค้าซื้อหมดนะครับ ซื้อแหลกเลยนะครับผมซื้อแหลกเลยเหมาแบบ เหมาเรียกว่าเหมากันยกแถวหน้าร้านเลยนะ นี่ครับโซฟาไม้พยุงตัวแรกนะครับผมตัวนี้สวยมากโอ้โห นี่ไม้3แผ่น โอ้ไม้ดำปึ๊ดเปิดเลยนะครับผมนี่ลูกค้าเหมาไปตัวแรกเลยโซฟาไม้พยุง ชุดที่2นะครับ ตัวที่2ก็เป็นชุดรับแขกไม้พยุงนะครับ ชุดนี้ 60,000 กว่าบาทนะครับ 68,000 บาท ชุดรับแขกไม้พยุงนะครับผม 68,000 บาท ชุดนี้ สวยมากนะครับ หลังกึ่งแบบนี้สวยมากแล้วก็สีไม้สวยมากนะครับดำปิดปีเลยนะครับ แล้วก็ ตั่งไม้พยุงนะครับ2ตัวนะครับ 35,000 กับ 32,000นะครับ แกะป้ายออกแล้วไม่รู้แล้วว่าตัวไหน 35,000 ตัวไหน 32,000นะครับ ตัวนี้น่าจะ 32,000นะครับ ตัวนี้ 35,000นะครับผมเนี่ยไม้พยุงทั้งคู่เลย ไม้พยุงทั้งคู่เลย 32,000 35,000แล้วก็โต๊ะตัวนี้นะครับ 36,000นะครับผม ตัวนี้ 36,000เป็นโต๊ะอาหารนะครับ 99 ยาว 2 เมตรนะครับ กว้าง 99 ยาว 2 เมตร ไม้พยุงล้วนๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 25,000ตัวนี้เมตรครึ่งนะครับ เมตร60ตัวนี้เมตร60ดำปิดปีเลยนะครับ และก็ ตู้เคาน์เตอร์นะครับ ตู้เคาน์เตอร์ไม้พยุง ตู้เคาน์เตอร์ไม้พยุง ตัวนี้ 30,000 กว่าบาทนะครับจำไม่ได้แล้ว 30,000 เท่าไหร่ นะครับผมเนี่ยสวยมาก ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ข้างในเขาก็สวยชั้นสวยนะครับ เนี่ยด้านในก็เป็นชั้นไม้พยุงแบบนี้นะครับ สวยหายากมากๆเลยนะครับผม หายากมากๆเลยโต๊ะเครื่องแป้งนะครับโต๊ะเครื่องแป้ง 20,000 กว่าบาทโต๊ะเครื่องแป้งกับไม้พยุงนะครับผม ตู้โชว์นะครับ 50,000 กว่าบาท ตู้โชว์นี่ก็ไม้พยุงนะครับ ตู้โชว์ไม้พยุงนะครับผม นี่ฮะสวยมาก อันนี้ไม้พยุงล้วน 100% เลย ทั้งตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นนะครับ เป็นพื้นแบบนี้ เป็นพื้นแบบนี้นะครับ นี่เป็นพื้นแบบนี้ หรือว่าจะเป็นด้านใน ด้านในช่องแบบนี้นี่ด้านในนี่แบบนี้ก็เป็นไม้พยุงนะครับ ด้านแผ่นหลังนะครับ แผ่นหลังก็เป็นไม้พยุงนะครับ เหลืออย่างเดียวที่ลูกค้าไม่ได้เอานะครับ แจกัน เพราะแจกันเพิ่งมานะครับ แจกันเพิ่งมา แจกันไม่ได้นำเสนอลูกค้านะครับ เนี่ย แจกันก็ไม้พยุง อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ซื้อนะ ไม่ได้นำเสนอเขานะครับ แจกันเพิ่งมาวันนี้นะครับ ผม ลูกค้าไม่เห็นนะครับ ถ้าเห็นก็ไม่แน่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้นำเสนอนะครับ ผม เนี่ย โต๊ะเครื่องแป้งลายไม้สวยมากนะครับดำๆแดงๆเหลืองๆแบบนี้นะครับ ตู้เคาน์เตอร์ไม้ก็สวยนะครับ 30,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาท แล้วตัวนี้ 50,000 กว่าบาท โอ้ยิ่งตู้โชว์นี่ยิ่งสวย อย่างที่บอกนะครับ ตู้โชว์นี่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่เอานี่เสร็จผมแน่นอนนะครับ ใคร ถ้าลูกค้าไม่เอานี่เสร็จผมแน่นอนนะ ตัวนี้นะ แต่ก็นะครับไม่ใช่ของเรานะครับ ลูกค้าเขาสั่งไว้ก็ นำเสนอลูกค้าให้ลูกค้าเลือกก่อนนะครับผม เนี่ยเพราะว่าลูกค้า เขาเลือกแล้วเขาก็เนี่ยเขาจะเหมาไปแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆเนี่ย สวยทุกชิ้นเลยนะครับ โต๊ะอาหาร โต๊ะนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ โต๊ะอาหาร8ที่นั่งไม้พยุงเหมือนกัน นี่ตัวนี้8ที่นั่งโอ้ตัวนี้ก็สวยมากเลย ขาโต๊ะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนั้นรีวิวไปทีนึงแล้ว ขอซ้ำอีกทีครับ ของสวยรีวิวบ่อยๆได้นะครับ ลูกค้าบอกนะครับ ลูกค้าไม่เบื่อ ลูกค้าชอบดูนะครับ ลูกค้าชอบดูรีวิวของเรา เนี่ย ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้8ที่นั่งนะ8ที่นั่งไม้สวยมาก นะครับ คิดดูนะครับผม ก่อนหน้านี้ลูกค้าซื้อไป โอ้โห ไม้พยุงแบบนี้ 4 5 6 คันรถแล้วนะครับ ซื้อที่ร้านเราไปนะครับผม เอาไปตั้งที่บ้านนี่ดำทะมึนเข้มขรึมไปทั่วทั้งบ้านนะครับ สวยมากนะครับ เป็นอะไรที่สวยมาก แล้วก็เตียงนะครับ เตียง6ฟุต เตียง6ฟุตนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เตียง5ฟุต แล้วก็ตบท้ายด้วยตัวนี้นะครับผม โซฟา3เมตร โซฟา3เมตรตัวนี้ นี่สวยมากๆเลย โซฟา3 เมตรนะครับ ไม้มะค่า ตัวนี้40,000 กว่าบาท 48,000นะครับ โซฟา3 เมตร หนา2 นิ้วครึ่ง นี่ครับหนาปึ๊กเลยนะ หนา2 นิ้วครึ่งนะครับผม ตัวนี้40,000 กว่าบาท นะครับ นี่ลูกค้าเหมาไปโอ้หลายบาทนะครับ หลายครึ่งล้านนะครับผมเหมาไปครึ่งล้านนะครับ ตัวนี้40,000 กว่าบาท สวยมากยาว3 เมตร หายากนะครับ ไม่มีแล้ว แบบนี้ไม่มีแล้วนะ ใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้นะ ใหญ่ๆหนาๆยาวๆแบบนี้นะ ไม้แผ่นเดียวนะครับ ตัวนี้ไม้แผ่นเดียวนะ ไม่ใช่ไม้ต่อ ไม้พื้นนั่งแผ่นเดียว แผ่นหลังแผ่นเดียว แล้วดูความหนาของเขานะครับ นี่ฮะหนาแบบนี้นะ ยกกันโอ้โหหน้าดำหน้าแดงเลยนะครับ นี่ฮะไม้สวยไม้ใหญ่ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์จัดให้นะครับผม เตียง5 ฟุตนะครับ เตียง6 ฟุตนะครับ นี่ไม้พยุงนี่ข้างเตียงไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะครับผม ข้างเตียงเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะ เนี่ยข้างเตียงเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย นี่ครับข้างเตียงเป็นไม้แผ่นเดียว หัวเตียงก็ ด้านหลังเขาเป็นไม้แผ่นเดียวใหญ่ๆนะครับ นี่ด้านหลังนี่ไม้พยุงแผ่นเดียวใหญ่ๆนะใหญ่มากนะครับผม ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ เนี่ยใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถูกใจลูกค้าแน่นอน นะครับผม ถูกใจลูกค้าแน่นอน โอ้โต๊ะ อาหารก็สวย โต๊ะอาหารนี่ ขายไป ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะ โต๊ะอาหาร 72,000 บาทนะครับ ตั้งราคาไว้นะครับ แต่ก็ลดหย่อนให้ลูกค้านะ เพราะว่าลูกค้าซื้อไปเยอะ ลูกค้าซื้อไปเยอะ ลูกค้า ลดไป หลายบาทเหมือนกัน นะครับผมลดไปหลายบาทลูกค้าเหมาหมดเลยนะครับ เนี่ย สวยๆทุกชุด สวยๆทุกชิ้นนะครับ ชอบประมาณนี้ก็ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ช่วงนี้ไม้พยุงจะน้อยหน่อยนะครับ ที่ร้านเพราะว่าลูกค้าเหมาไปจะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมใช้เวลาหาอีกพักหนึ่งระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็มีเข้ามานะครับ แต่ก็ลูกค้าต้องการเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้ประดู่ไม้มะค่าหรือพวกไม้หายากแบบนี้นะ อาจจะมีเป็นบางช่วง หรืออาจจะไม่มีไม่มากช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนึกถึงขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทราของเรานะครับผมตอนนี้ไม้มะค่าที่ร้านก็มีเยอะนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับ ไม้แผ่นเดียว แต่ถ้าต้องการไม้ดีมีคุณภาพเนี่ยนึกถึงที่ร้านเลยมาที่ร้านได้เลยนะครับ มีสินค้าให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับโน่นร้านยาวไปถึงนู่นเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับที่ลูกค้าซื้อเอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เนี่ยหลาย รีวิวเป็นแบบอย่างนะครับ หลายท่านก็อยากได้แบบนี้นะ แต่แบบนี้ผมก็เดี๋ยวจะมีเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมหาได้เดี๋ยวผมเอามารีวิวใหม่ นะครับ เอามาเสนอขายหน้าร้านนะครับ เนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับ กดที่ เพจขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ แอปฟ้านะครับผมแอปฟ้าบ้านฟ้านะครับ บ้านฟ้า จะเห็น สินค้าลงเสนอขายสินค้ารีวิวก่อนใครก่อนพวกเลยนะครับ บ้านฟ้านะครับผม นะครับ นี่เพียบเลยโอ้โห ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับผมมากๆเลยที่อุดหนุนสินค้ากับเราไปเยอะแยะเลยนะครับประมาณเท่านี้นะครับ